แน่นอนว่าฉันเองก็รู้สึกถึงวิกฤต ยังไงก็ตาม ขนาดและความตื้นลึกหนาบาง มันต่างกัน เนื่องจากปัญหาของกองทุนสำรองเงินตราต่างประเทศชั่วคราวที่ลดลง มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น รัฐบาลมักจะยืมเงินดอลลาร์จากอเมริกายุโรปและญี่ปุ่นก่อน หรือใช้การแลกเปลี่ยนสกุลเงินเพื่อแก้ปัญหา แต่ หากดูจากข้อเท็จจริงแล้ว ประเทศของเราไม่มีทางหลีกเลี่ยงวิกฤตนี้ได้อย่างแน่นอน ผมแน่ใจว่าคุณเองก็รู้ คุณปู่ โดจุนบอกว่าครั้งนี้มันแตกต่างออกไป มหาอำนาจทางเศรษฐกิจไม่มีทางให้กู้ยืมหรือทำข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนสกุลเงิน หากเงิน 2,000 ล้านดอลลาร์คือทั้งหมดที่มีอยู่ในกองทุนการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศก็เท่ากับว่ามีอาหารมากมายแต่ไม่มีเครื่องดื่ม ในท้ายที่สุดคุณจะไม่ตายเพราะหิว แต่จะตายเพราะกระหายน้ำ เข้ามา สินค้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ บอกเรื่องนี้กับทุกแผนก ตั้งแต่วันนี้ ถือราคาในการส่งเป็นดอลลาร์ทันที ที่ได้รับและให้ยืมเงินเพื่อชำระ และการก่อสร้าง ครับท่านประธาน ทำการเสนอราคาสำหรับโครงการในต่างประเทศ 10% ไม่สิทำให้ถูกกว่า 20% ดำเนินการให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นการฝากหรือการชำระเงินระหว่างกัน และไบโอ ครับท่านประธาน รับเงินทั้งหมดที่ลงทุนพวกผลิตภัณฑ์ทางการเงินในต่างประเทศขึ้นมา ค่าปรับจะปรับเป็นจำนวนเงินเท่าใดก็ได้ ยกเลิกทั้งหมดและรักษาความปลอดภัยของเงินดอลลาร์ไว้ ท่านประธานนั่นเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่เลยนะครับ สมดุลการจัดการ สงบปากสงบคำแล้วเอาทุกอย่างขึ้นมา ท่านประธานใจเย็นๆก่อนครับ มีการเตรียมการทุกอย่างไว้แล้ว ทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของพันธมิตรทั้งหมดกำลังได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียด การเตรียมการอย่างละเอียดไม่เพียงพอ เราจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับความเป็นไปได้ที่แขนขาอย่างน้อยหนึ่งข้างจะถูกบดขยี้ ท่านประธาน ท่านได้มีการพูดคุยกับเจ้าของแฟนตาซีแล้วเหรอครับ ใช่ เรื่องนี้มันไม่ชัดเจน เชือกของ 1,000 ล้านดอลลาร์ที่แข็งแกร่งก็ขาดไปแล้ว พวกเขาปฏิเสธเหรอครับ ฉันคือคนที่หาเงินได้แม้แต่ในยามที่ตื่นตระหนกของสงครามเกาหลี ฉันไม่เกรงกลัวสงครามด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้ฉันกลัว ยิ่งเป็นเงินดอลลาร์ของผู้ชายคนนั้นอีก เขาคุกคามฉัน โดยที่ไม่แม้แต่จะสบตา เป็นครั้งแรกที่ฉันเจอคนที่มีพิษสงร้ายมากกว่าฉัน เจ้าของแฟนตาซีมันเป็นใครกัน ท่านประธานถึงได้พูดด้วยตัวเองว่ามีคนที่ร้ายกาจกว่าเขา ทุกๆคนเตรียมตัวให้พร้อม เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน ริมชาฮยอง ผู้ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและเศรษฐกิจ เขาแสดงเจตจำนงที่แข็งแกร่งโดยการกล่าวว่า ผมจะแก้วิกฤตการณ์ปัจจุบันเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปถึง IMF อย่างไรก็ตามหลังจากนั้น 2 วันในวันที่ 21 เวลา 4 ทุ่ม เขาประกาศคำขอของกองทุนการเงินระหว่างประเทศในการประชุมสื่อมวลชนอย่างเร่งด่วน เพื่อใช้มาตรการช่วยเหลือและเพื่อปรับปรุงการชำระเงินระหว่างประเทศ การรักษาเสถียรภาพของข้อมูล เสถียรภาพของมูลค่าสกุลเงิน การเปิดการค้าเสรี เปิดตลาดกองทุน และเพิ่มความโปร่งใสในการบริหารจัดการบริษัท วันต่อมามีการประกาศฉบับพิเศษต่อสาธารณะเกี่ยวกับคำขอช่วยเหลือของประธานาธิบดี มันเป็นจุดเริ่มต้นของ IMF ลำดับความน่าเชื่อถือของเกาหลีใต้ลดลง และดัชนีราคาหุ้นลดลงกว่า 400 ธนาคารเพื่อการลงทุน 9 แห่งได้รับคำสั่งให้ระงับธุรกิจของพวกเขา เบเกอร์กรุ๊ปล้มละลาย ผมไม่แน่ใจ ท่านประธาน เราไม่ควรจ่ายเงินสำหรับการดำเนินการในตอนที่การควบรวมกิจการสิ้นสุดลง ไม่ใช่เหรอ อ่านสัญญาอย่างละเอียดนะครับ กำหนดการควบรวมกิจการคือเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ซึ่งหนทางอีกยาวไกลครับ ครับ ทำไมต้องจ่ายเป็นดอลลาร์ด้วย 1.2 ล้านล้าน เราจะมอบให้กับเซจงผู้ยิ่งใหญ่ดังนั้น จงรู้เอาไว้ซะ ธนาคารแห่งแรกของเกาหลีหรือเปล่าครับ ใช่ มันไม่ใช่แค่นั้น นู่นนั่นนี่วุ่นวายไปหมดจริงๆ ว่าแต่เรื่องของนายล่ะ ประธานจินยังคำนวณอยู่ไหม ครับ ดูเหมือนว่าเขาไม่ค่อยอยากคิดให้เยอะเกินไป เพราะผมเป็นหลานชายของเขา เขาดื้อรั้น เขาจะเป็น Chaebol ได้ยังไง หากเป็นแบบอื่น เหมือนกันกับนาย ถ้านายมีมากขึ้น นายก็คงจะไม่เบาเหมือนกัน ตอนนี้กำลังคิดหาวิธีลอกเลียนจากคุณปู่ของนาย แต่โดจุน หากอัตราการแลกเปลี่ยนเพิ่มขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้น หากมันสูงถึง1,000 วอน นั่นก็คงเยี่ยมจริงๆครับ เพราะจาก 3 ล้านล้านวอน จะกลายเป็น 5 ล้านล้านวอน นั่นคือสิ่งที่ฉันกำลังจะพูด ในตอนนั้นนายจะกลายเป็นเศรษฐีด้วยเงิน 5 ล้านล้านวอน ตอนอายุ 20 รู้สึกยังไงบ้าง อย่าส่งเสริมผมเลยครับ ผมแค่กำลังคลั่งไคล้การเล่นเป็นตระกูลผู้ดีฝั่งยุโรปด้วยเงินพวกนั้นอยู่ นายก็ทำได้นี่นา คุณลุง ผู้ร่ำรวยในยุโรปและประธาน Chaebol ของเกาหลีที่กำลังเล่นอยู่ในประเทศ อันไหนมันดีกว่ากันครับ นายนี่ไม่มีอารมณ์ขันเลย รออีกสักหน่อยเถอะครับ ผมจะเป็นประธาน Chaebol ของเกาหลี และผมจะทำให้คุณลุงมีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณ เหมือนกับผู้ดีในยุโรปครับ ครับครับ ผมจะรอนะครับ ครับท่านประธานผมจะชนะให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และจะตอบแทนความไว้วางใจของท่านครับ ไม่ต้องประจบฉันหรอกนะ ดูแล 2,000 ล้านดอลลาร์แล้วใส่มันไว้ในกระเป๋าของฉันซะ ท่านประธาน บอกผมไม่ได้เหรอครับว่าใครเป็นเจ้าของแฟนตาซี ผมจะได้ไปพบเขาและขอความร่วมมือแทน ลืมไปซะเถอะ ฉันจะให้นายไปเยี่ยมพรรคฝ่ายค้านสักหน่อย ให้โทนิกพวกเขา 2-3 ขวด และบอกเขา หากคุณสนับสนุนเราด้วยเงิน 2,000 ล้านดอลลาร์เป็นรายแรก FKI จะให้ความร่วมมืออย่างแข็งขันสำหรับการบริหารครั้งต่อไป FKI คือสหพันธ์อุตสาหกรรมเกาหลี ครับ 17.7% เงินเดิมพันสูงสุดที่สุนยางยานยนต์สามารถลงทุนได้ อิทธิพลของ 17.7% ไม่ใช่ว่าฉันได้รับเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์ เขาให้ฉันแบบที่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นการแลกเงินเท่านั้น เขาบอกว่าจะคืนให้ซุนยางกรุ๊ปหลังจากที่ควบรวมกิจการเสร็จสิ้น แต่ไม่มีทาง เพราะว่าเขาเป็นคนประเภทที่เก็บสิ่งที่มีไว้ในกระเป๋าของเขา และไม่มีทางคืน มันไม่เสียเปล่าหรอก ฉันสามารถแบ่งเงินให้ลูกๆ 5 คนของฉันได้ คนละ 20% ถ้าฉันแบ่งเงินให้เท่าๆกัน ยิ่งไปกว่านั้น แม้ว่าฉันจะเสนอตำแหน่งให้หลานชายแทนลูกชายของฉัน เพราะหลานชายก็มีคุณสมบัติครบถ้วน เมื่อลองมองดู มีหลายครั้งที่ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันมองกระจกอยู่ เมื่อมันอยู่ในมือของเขาแล้ว เขาจะไม่มีทางปล่อยให้มันหายไป และคงจะรู้สึกมีความสุขที่ได้ครอบครองของคนอื่น โดจุน ฉันแน่ใจว่า 17.7% ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น หากคนคนนั้นเกิดมาพร้อมกับอารมณ์ร้ายและเจ้าเล่ห์กว่าสายเลือดของเขาเอง เขาคงจะพุ่งเป้าไปที่ซุนยางกรุ๊ปทันที ลูกและหลานที่เหลือจะจนลงและถูกไล่ออกไปในสักวัน เฮ้อ เขาคงจะขยายซุนยางกรุ๊ปอย่างไม่ต้องสงสัย มุ่งสู่ปราสาทที่ใหญ่ และยิ่งใหญ่กว่าเดิม แต่เขาเป็นคนที่ไม่เคยแบ่งปันคุณสมบัติในการเข้าปราสาทนั้น ถึงอย่างนั้นมันก็ชัดเจนแล้วว่าเขามีใจฝักใฝ่ทางโลก ก็จากแนวทางที่เขาดูแลพ่อตัวเอง นอกจากนี้เขายังช่างคิดอย่างน่าเหลือเชื่อ เพราะเขาทำให้พ่อของตัวเองทำตามความปรารถนาได้เมื่อตอนที่ยังเป็นเด็ก นี่ไม่ใช่เวลาสำหรับเรื่องนี้ แต่ที่จะกังวลเกี่ยวกับลูกชายของฉัน ฉันควรกังวลเรื่องกรุ๊ปเสียก่อน ถึงแม้จะโดนฉก มันก็ไม่ใช่ใครอื่น ฉันไม่สามารถช่วยอะไรได้ แต่สามารถหาข้อปลอบใจในข้อเท็จจริงที่ว่าหลานชายของฉันเป็นหัวขโมย